เรามีธุรกิจอีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องของจอภาพนะครับ จอภาพเนี่ยประกอบไปด้วยจอ LED นะครับ จอ video wall ทั้ง Indoor และ Outdoor ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น solution ที่จะสามารถที่จะตอบโจทย์อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลนะครับ โรงแรม โรงเรียน สถาบันการศึกษา จอประเภทนี้เนี่ยจะมาทดแทนจอโปรเจคเตอร์ ซึ่งจอเนี่ยสามารถที่จะทำโฆษณาก็ได้นะครับ หรือจะทำให้ส่งเสริมการศึกษา การสื่อสารให้กับลูกค้าที่จะเห็นภาพที่มันชัดขึ้นนะครับ ระบบจอพวกนี้เนี่ยจะช่วยให้ท่านสามารถที่จะสื่อสารให้กับกลุ่มเป้าหมายของท่านได้มากขึ้น
จอ Digital Signage นี่แตกต่างจากจอธรรมดายังไง
จอที่เรียกว่า Digital Signage เนี่ยจะมี solution ที่อัจฉริยะกว่านะครับ คือสามารถที่จะปรับแสงให้กับตัวเองนะครับ ได้มีความสว่างมากกว่าจอทีวีทั่วไปนะครับ สามารถจะตั้งเป็นแนวตั้งได้นะครับ สามารถที่จะเปิดได้ 24 ชั่วโมง 7 วัน โดยที่ทำงานตลอดเวลา แล้วก็ไม่ร้อนนะครับ คุณภาพพวกนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่า Industrial Grade นะฮะซึ่งจะแตกต่างกับทีวีทั่วไปครับ
แล้วแนวคิดของ Impact เป็นยังไงบ้างครับ
แนวคิดของเราเราจะนำเสนอ solution ที่อัจฉริยะนะครับให้กับธุรกิจของท่านนะครับ ธุรกิจหนึ่งก็คือเรื่องของจอภาพนะครับ จอภาพเนี่ยเรามีจอภายในและภายนอกนะครับ จอภายนอกเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะดึงดูดสายตาของผู้คนนะครับที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยและทำให้อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าร้านค้าหรือว่าองค์กรของท่านเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้จากการที่จะทำงานโฆษณาต่างๆ ประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่สัญจรอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยเข้าใจในสื่อที่ท่านจะต้องการที่จะสื่อสาร
แล้วการบริการของ Impact เป็นยังไงบ้างครับ
จอของเราเองเนี่ยเรามี spare part นะครับที่รองรับไว้ 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับ รวมถึงมีทีมช่างผู้ชำนาญการผ่านการอบรมเนี่ยจะคอยดูแลท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดูแลได้ทั่วประเทศ อย่างกรณีที่เราได้รับงานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งมีถึง 7 จังหวัด อันนี้ก็จะมีการแจ้งเหตุมาให้เราเข้าไปดูแล เราก็สามารถที่จะส่งทีมเข้าไปดูแลนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ซ่อมบำรุงภายใน 24 ชั่วโมง